พ่อพระพรหมแปดเลี้ยวสา สรมโคโอคม พรหมประกาศสิทธิ์ บรมครูพ่อครูใหญ่ ทำเพลงพรหมเข้าเจ้าค่ะ โอมสักระยะ มหาพรหมะพรหมา พรหมเอราวัณ รายพรหมวิษณุ พระผู้ทรงญาณและเลืองเจ ผมผู้สถิตอยู่ในพรหมโลก เสด็จพ่อพระพรหมผู้เรืองฤทธา ผมสี่พระพักแปดพระกร ผู้อยู่ในอมรพรหมินอินทรา บัดนี้
นี่คือโปเฮงเมืองจันทบุรีสิบกุมภา นี่คือองค์พรหม แปดนิ้ว ว่าสาธุพรหมาปฏิภาหายะมหาพรหมา โอมพรหมาปฏิภาหายะมหาพรหมาตติยามปิพรหมาปฏิภาหายะมหาพรหมาเชิญเชิญ ดนตรีไทยพ่อผู้ใหญ่ออกดำเนินพรหม ข้าแต่พรหมตีหน้าพรหมปฏิมากรพรหมนารายณ์ท้าวสหบดีพรหมท่านพ่อพรหมนิมิตพรหมผาแดง ลมทีละทีละบัญชรพรหมชาดาพรหมลักขาพรหมโลกเทวโลกลมสวรรค์โลกพรหมะพรหมาพรหมิพรหมีพรหมังอายะโอหิเตนะพเตนะเตนะโมหิเตนะยาวะพมโลกาสัทโธอัปลภูคันฉิอยัญจะทหาติโลกธาตุสังกัปปิสัพพเวทีอัปลมาโนโยภาโลภาโสโลเก ปาตุละโหติอติกัมเมวะเทวนังเทวนังเทวานุภาวังนี่คือกา แล้วเปิดทั้งสี่ทิศเปิดทั้งแปดทางเปิดด้วยนะโมพุทธายะ ไม่ว่าจะเป็นพรหมปู่ปัญจสิงขร วันนี้ท่านก็เป็นประธานทางด้านโหราพราหมณ์หมอมนุษย์เจริญสุขนะครับนะปู่ปัญจสิงขร อ่ะฤาษีเดินดงใจจ้า ต้นลำพระฤาษีเดินดง ได้มุ่งตรงสู่สถานบรมครูปู่เก้าหน้าแห่งวัดโบสถ์ บรมครูปู่จอมทองมนุษย์กบห้าพกรา บรมครูปู่พิฆเนศพนัสนิคม สนองตั้งโชค นี่คือกายสังขารที่ เอา ก็ทำ ปู่ฤาษีบางปลง ปู่ฤาษีเก้าหน้าสาริกาวัดโบสถ์ ถึง